ไล่แม่กลับต่างจังหวัดเอาเอสเธอร์เข้าบ้าน อาณาจักรเคนภูภูมิ ยกเงิน 8 แสนสำคัญกว่ารัก 7 ปี ซ่อนรูปคู่หลังลือแอบเลิกเงียบ ช่วงนี้คู่รักสุดฮอต เอสเธอร์ สุปรีย์ลีลากับเคน ภูภูมิ พงศ์ภาณุ จับมือกันรับงานคู่ถี่ ล่าสุดควงคู่กันมาร่วมงานแถลงข่าว เปิดบริการซื้อบัตรชมภาพยนตร์ในเครือ SF ผ่านแอป SCB เลยถามว่า พอเราไม่สนิทกับครอบครัวเคน อาจจะมีข่าวว่าแม่เคนไม่ปลื้ม เอสเธอร์ได้ตอบว่า ไม่ค่ะ เพราะก็ไม่รู้เหมือนกัน ถามว่าซีเรียสไหมกับข่าวนี้ ไม่ค่ะ แล้วเราได้เจอครอบครัวเคนไหม เอสเธอร์ได้ตอบว่า ไม่ค่อยได้เจอ พี่เคนบอกว่าแม่เขาอยู่ต่างจังหวัด ตั้งแต่รู้จักกับพี่เคนมาก็ไม่เคยได้เจออยู่แล้ว ไม่ได้คุยถึงเรื่องครอบครัวเขาเลย แต่ก็เคยเจอแม่พี่เคนครั้งหนึ่งตอนวันแม่ปีที่แล้ว ซึ่งแม่เราก็ไปเจอด้วย แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอเลย ไม่มีโอกาสได้เจอ คราวหลังอาจจะตามพี่เขาไปเยี่ยม มีข่าวอักษรย่อที่คนตีความว่า เอสเธอร์กับแม่ไปอยู่บ้านเดียวกันกับเคน เอสเธอร์ได้ตอบว่า ไม่รู้ค่ะ ปล่อยวาง ไม่ได้สนใจเลย ก็พอได้ยินข่าวอยู่เหมือนกัน ข่าวแบบนี้มันก็เป็นปกติของวงการ ก็เข้าใจและปล่อยวาง แล้วเราได้อยู่ด้วยกันไหม เอสเธอร์ได้ตอบว่า ไม่จำเป็นต้องตอบด้วย อาจเป็นคนอื่นก็ได้ จะมีนัดเจอกับแม่เคนเพื่อสยบข่าวลือไหม เอสเธอร์ได้ตอบว่า ไม่จำเป็นค่ะ บางทีเราไม่ต้องทำทุกอย่างตามที่คนอื่นต้องการค่ะ เราก็ใช้ชีวิตในแบบของเราก็พอ จากข่าวอักษรย่อยังบอกว่าพระเอกไล่แม่ตัวเองกลับไปอยู่ต่างจังหวัด เพราะแม่นางเอกไม่อยากให้แม่เคนอยู่ด้วย เอสเธอร์ได้ตอบว่า เหรอคะ ไม่ได้ยินข่าวเลยค่ะ แม่เคนอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีตั้งนานแล้ว เอสเธอร์ได้ตอบว่า ใช่ค่ะ เพราะหนูก็ไม่ค่อยได้เจอ ท้อไหมพอมีข่าวด้านลบเยอะๆ เอสเธอร์ได้ตอบว่า หนูไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ หรือเป็นเรื่องที่ต้องออกมาเคลียร์ มันเป็นปกติของวงการ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งคนก็ลืม กระทบความสัมพันธ์เราไหม เอสเธอร์ได้ตอบว่า ไม่ค่ะ เราไม่ได้คุยเรื่องข่าวนี้กันเลย แม่หนูก็เฉยๆ เขาก็ชินแล้ว ไม่นานมานี้ เคนภูภูมิรับมีเวลาให้เอสเธอร์น้อยลง ทำฝ่ายหญิงน้อยใจซ่อนรูปในไอจี หลังจากมีข่าวลือสอแววรักสะดุด สำหรับคู่ของพระเอกหนุ่ม เคนภูภูมิพงษ์ภาณุ และแฟนสาว เอสเธอร์ สุปรีย์ลีลา หลังมีแฟนๆสังเกตเห็นว่าในอินสตาแกรมของฝ่ายหญิงรูปคู่หายเกลี้ยง ล่าสุดมีโอกาสเจอตัวหนุ่มเคนเลยไม่พลาดที่จะถามเรื่องนี้สักหน่อย ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าสำหรับเรื่องเอสเธอร์ลบรูป คือเขาซ่อนรูป อาจจะเกิดจากที่ผมอยู่สวนต้นไม้มากเกินไป และไม่มีเวลาเล่นกับเขาแค่นั้นเลย จริงๆเคลียร์กันไปหมดแล้ว ผมเพิ่งรู้วันที่ออกข่าว ก่อนหน้านี้ก็เหมือนมีสัญญานิดหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ไปโฟกัสมาก พอช่วงนี้เหนื่อยๆนั่นนี่หรือเปล่า เราเป็นผู้ชายโง่ๆ คุยกันแล้วเขาก็เข้าใจ ก็เป็นปกติแต่ครั้งนี้เขาก็บอกว่าเขาก็ทยอยลบทีละรูปนะ เขาก็ถามว่าได้ดู IG บ้างหรือเปล่า เราก็บอกว่าดูแต่ IG ต้นไม้ เราก็ไม่ได้สังเกต เพราะเขาลบไปทีละรูป ก็ไม่ได้ง้ออะไรมากมาย ก็คุยกันต่อไปจะ balance เวลาใหม่ มีเวลาให้มากขึ้น ไม่ถึงขนาดบอกเลิก